When I wake up, I feel cozy, yeah.
โอเคครับทุกคนวันนี้พี่หมีจะมารีวิวไบโอยาลักซ์นะเป็นไฮยาลูรอนที่ขายมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกแล้วก็เป็นบริษัทที่ส่งออกให้หลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ นะแต่วันนี้เขามาผลิตเป็นของแบรนด์ตัวเองแล้วก็มาให้เราใช้โอ้โหเดี๋ยวคุ้มค่ามากทุกคน 5 แถวละ 5 5 10 15 20 25 30 30 หลอดนะครับ คิดดูนี่คือเป็นหลอดที่สร้างมาพิเศษนะครับทุกคนถ้าคือเราเขย่า เขาออกแบบมาดีมากๆครับดูออกมาแบบบีบความแบบนี้ไม่หดนะสำหรับหลอดทั่วไปที่เราซื้อตามร้านยาที่พี่หมีเคยรีวิวนะไปดูคลิปกันก่อนได้ที่พี่หักก่อนแก้วนะไอ้นั้นคือใช้แล้วก็ต้องไปสาหลอดขวดโหลใส่ที่พี่หมีคิดเลยว่าพี่หมีซื้อมาเนี่ยพี่หมีจะต้องหาขวด serum เก่าๆมาใส่นะจริงๆไม่เลยครับอันนี้คือเราเก็บไว้ได้เลยนะทุกคนเนี่ย นี่มันฝาปิดได้ด้วยอันนี้ปิดไม่ได้นะฮะก็คือใช้ได้2 วันนะครับ2 วันใช้หมดเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้นะครับแม่บีบเนี่ยมันไม่หกทุกคนโหดีมากเลยนะแก้ปัญหาเราได้ดีมากเลยแล้วก็เนี่ยมีทั้ง30 อันนะอย่างน้อยเนี่ย2 เดือนได้สบายเลยราคาก็หักลบเลยเนี่ยก็เหมือนเราซื้อ serum ทั่วไปทุกคนราคาไม่แรงเลยแล้วก็ไฮยาลูรักนี่คือเป็นไฮยาลูรอนที่คือที่พี่บอกว่าดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะทุกคนปราศจากน้ำหอมทุกคนโหดีมากว่าน้ำหอมเนี่ยบางทีเราบางคนแพ้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหน้าไม่ใสหน้าเราไม่ดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำหอมเนี่ยเราก็มั่นใจมากเพราะพี่หมีดมแล้วเนี่ยไม่มีน้ำหอมแล้วมันมีกลิ่นแค่ของไฮยาที่แบบ original จริงๆอะใช้แล้วโอ้โหซึมเข้าหน้าดีมากนะครับหินที่ต้นคลิปที่หมีได้ทาไปแล้วโอ้โห หน้าซึมเร็วมากทุกคนเหมาะสำหรับพาในประเด็นทุกที่นะบีบแต่เราหักไปเอาไป5 วันใช่ไหมเราก็ไป3 อันก็ได้ยังเหลือกลับบ้านเลยทุกคนสุดยอด วัสดุนี่ก็รักโลกคนเอาขยันขยันนั้นเก็บไปขายต่อได้ด้วยนะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเราทิ้งตรงไหนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเก็บไปรีไซเคิลหรือว่ามันสลายได้ดีกว่านะครับทุกคนได้มาตรฐานการรับรอง ISO 14500 นะครับในปี 2015 ด้วยทุกคนมีการันตีรับรองก็ไม่ถ้าไม่มีอย.มีตัวนี้รับรองมันยังไงก็ดีกว่า serum บางตัวที่ไม่ค่อยดีนะทุกคนบางทีไม่มีอย.ด้วยซ้ำแล้วก็ขายดีจังเลยนะแล้วก็มีขายมากกว่า 50-60 ประเทศทั่วโลกแล้วคือขายทั่วโลกก็เมคผลิตที่จีนนะดูหลังกองมันผลิตที่จีนแต่ว่าส่งออกทั่วโลกเอาจริงๆตอนนี้ก็คือถ้าผลิตของดีจริงๆก็สู้ต่างประเทศได้สบายนะเพราะว่าหลายแบรนด์ก็ผลิตเสื้อผ้าอะไรก็ที่จีนหมดนะตรงนี้เราต้องยอมรับว่าจีนไม่ใช่แบบของก๊อปนะถ้ามีแบบบริษัทเนี่ยมันก็สามารถเชื่อถือได้ทุกคนเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะทุกคนก็ได้รับรางวัลมามากมายแล้ว10 ประเทศทั่วโลกเขาบอกเนี่ยใช้ได้ต่อเนื่อง4 สัปดาห์เนี่ยลดรอยแดงรอยอักเสบเพราะพี่หมีก็กดสิวบ่อยมีก็สิวมากทุกคนก็จะมีสิวบ้างกันเราก็ช่วยลดอักเสบแล้วก็รอยสิวนะทุกคนป้องกัน UV ด้วยนะทุกคนปกติ serum มัน เหลือไฮยาอะไรมันไม่ได้ป้องกันนะตัวนี้คือป้องกันตัวนี้ป้องกัน UVA ด้วยนะทุกคนสุดยอดมากแล้วก็ไม่ก่อให้ระคายเคืองแล้วก็ไม่แพ้แน่นอนครับตอนนี้พี่หมีใช้รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยโอ้โหผิวเข้าดีแล้วก็รู้สึกไม่ระคายเคืองชอบตั้งแต่สัมผัสแรกเลยทุกคนอ๋อก็จริงก็บอกว่าฝามันเก็บได้ทุกคนแต่พี่หมีลองเสียบแล้วมันเราต้องดันหรือเปล่า ทุกคนดันได้พี่หมีไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องดันออกแรงนิดนึงนะบางคนไม่รู้ไงแต่วันนี้พี่หมีก็จะมารีวิวให้ดูนะ เห็นไหมเราก็ดันเนี่ยเก็บได้ทุกคนโห2 วัน 3 วันใช้ได้สบายทุกคนถ้าแช่ตู้เย็นไว้นะทุกคนคือแอมพูตัวนี้ก็คือถือว่าเหมาะมากครับเพราะพี่หมีเคยใช้พวกนี้มาคือมันเป็นสารสกัดที่แบบไม่ผสมไงทุกคนแบบสารสกัดหัวมันแท้ๆบางทีบ่ายแบรนด์เนี่ยเอาไปไงเอาไปผสมตัวนู้นตัวนี้บอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าบางทีเราก็แค่ต้องการไฮยาตัวนี้ก็คือดีมากๆทุกคนใครสนใจนะครับใน LAZADA ตอนนี้นะครับมีส่วนลดพิเศษนะโอ้ยลดเยอะมากนะแต่พี่หมีจะทิ้งไว้จาก 1,700 รู้สึกเหลือ 1,200 นะก่อน 7777 นี่นะครับยังไงพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วทุกคนก็เข้าไปรีบไปดูนะครับหรือไม่ทันจริงๆก็ใส่โค้ดส่วนลดของ LAZADA นี่ก็คือเขาจะหักลบในอัตโนมัติแล้วก็ถือว่าใช้ดีมากๆนะครับถือว่าเขาหักลบอัตโนมัตินะเราก็ไม่ต้องไปใส่โค้ดอะไรถ้าร้านที่ร่วมรายการนะแล้วคือว่าส่วนลดเยอะมากจริงๆนะครับใน LAZADA นะครับค่าส่งก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคนเริ่มต้นดี38 บาทก็ถือว่าช่วงนี้ค่าขนส่งมันขึ้นแต่ว่า8 บาทก็คือ standard นะครับแล้วจะใส่ส่วนลดก็จะมีค่าส่งนิดหน่อยนะรับรองเลยว่าลองใช้ตัวนี้นะส่งออกให้แบรนด์อื่นนี่ด้วยสุดยอดเนาะพี่ว่าไม่ต้องรีวิว7 วันหรอกครับใช้ไปแต่ครับ4 สัปดาห์เห็นผลแน่นอนครับเพราะว่าหลายคนก็รีวิวบ้างแล้วนะพี่หมีก็แค่มาลองในหน้าผู้ชายว่าเป็นยังไงนะถือว่ากินไม่นิดจริงๆ10 คะแนน10กินไม่เกิน2อ่ะกินนิดเดียวเป็นตัวเลือกที่สำหรับคนที่อยากหน้าใสแล้วก็ไร้สิวนะเหมือนเรากว้างเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดสิวง่ายแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นช่วยรูขุมขนเราเล็กลงหน้าเราเนียนขึ้นเราทำอะไรก็มีออร่านะครับใครจะแต่งงานใครจะไปออกงานใครจะสมัครงานนะมีผลต่อหน้าตาตอนนี้หน้าตาก็มีส่วนสำคัญนะครับในการที่เราจะทำ TikTok จะทำ YouTube อะไรเงี้ยถ้าเราจะบำรุงดีๆแบรนด์ไหนใช้แบรนด์ไหนเห็นแล้วก็ชอบก็อยากจ้างเรานะครับโอเควันนี้พี่หมีแม่รีวิวขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.